สุดยอดคำคม เล่าปี่ ในสมัยปลายราชวงศ์ฮั่น ยุคที่แผ่นดินจีนเต็มไปด้วยโจรโพกผ้าเหลือง และการเมืองในราชวัง ด้วยปณิธานที่อยากให้แผ่นดินจีนสงบสุข บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์อย่างเล่าปี่ จึงเดินตามอุดมการณ์ที่วางไว้ จากครอบครัวคนขายเสื่อที่มีเชื้อราชวงศ์ เล่าปี่ค่อยๆก้าวขึ้นสู่เส้นทางของอำนาจ จนในที่สุดสามารถขึ้นครองจกก๊ก หนึ่งในอาณาจักรใหญ่ ยุคสามก๊ก เคียงคู่กับวุยก๊กของโจโฉ และง่อก๊กของซุนกวนได้ ส่วนหนึ่งที่เขาประสบความสำเร็จนั่นก็คือ ความเชี่ยวชาญในหลักการ รู้จักซื้อใจ รู้จักใช้คน กองทัพของจกก๊กเต็มไปด้วยคนเก่งๆมากมาย หากพูดถึงความเก่งกาจในเรื่องการต่อสู้ ก็ต้องยอมรับฝีมือของกวนอูและเตียวหุย พี่น้องร่วมสาบานของเล่าปี่ ทั้งยังมีทหารเอกฝีมือดีอย่างจูล่งร่วมทัพด้วย นอกจากความเข้มแข็งของฝ่ายบู๊แล้ว ฝ่ายบุ๋นก็ดูจะเขี้ยวไม่แพ้กัน เพราะได้สุดยอดกุนซืออย่างขงเบ้ง มาช่วยวางแผนในการทำศึก การทำให้บุคคลผู้เก่งกล้าสามารถเหล่านี้ ยอมรับในตัวของเล่าปี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนัก แต่ด้วยลักษณะนิสัยของเล่าปี่ที่มีลักษณะเป็นผู้พนมมือ10ทิศ ซึ่งมีความอ่อนน้อมยอมรับลูกน้อง จนสามารถซื้อใจผู้ใต้บังคับบัญชา ให้ฟันฝ่าอุปสรรค เพื่อให้การศึกของตนประสบผลสำเร็จ สิ่งที่เล่าปี่ทำคือลักษณะนิสัยที่เป็นจุดแข็งของเขา ที่ทำให้ลูกน้องเห็นว่าให้ความสำคัญกับลูกน้องดีมากกว่าคนในครอบครัวเสียอีก ซึ่งในเวลานั้นเป็นช่วงที่เล่าปี่อยู่ในช่วงยากลำบาก จนไม่สามารถหาซื้อของที่มีค่าใดตอบแทนการกระทำของจูล่งได้ แต่สิ่งเดียวที่เขาทำได้คือซื้อใจลูกน้อง และมันก็ได้ผล 1. เราต้องจริงใจต่อคนอื่น และตัวเองด้วย 2. คิดเป็นใหญ่ต้องกุมใจคน 3. พี่น้องเหมือนแขนขา ลูกเมียเหมือนเสื้อผ้า เสื้อผ้าขาดยังพอเย็บได้ แขนขาขาดไม่อาจต่อได้ 4. แม้มีหวังเพียงน้อยนิด ข้าก็จะไม่ปล่อยผ่าน 5. ไหมเส้นเดียวไม่เป็นด้าย ต้นไม้ต้นเดียวไม่เป็นป่า 6. การจะทำงานใหญ่ไม่ควรอาศัยแค่กำลังเพียงอย่างเดียว คุณธรรมต่างหากที่จะครองใจคนได้จริงๆ 7. ปราชญ์สอนว่าผู้ใดไร้สัจจะ ชีวิตจะล้มเหลว 8. โบราณท่านว่าไว้ ถ้าฟ้าคะนองให้ระวังตัวจงหนัก 9. ข้าทำศึกมาชั่วชีวิต รู้เรื่องการเดินทัพดี เมื่อต่างก็ต้องทน ก็ดูว่าใครจะมีความอดทนมากกว่า 10. ถึงจะเป็นกล้วยไม้ ถ้าหากมันอยู่ขวางประตู ก็ต้องกำจัดมันเสีย 11. สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ วีรบุรุษจะเกิดขึ้นเพราะสถานการณ์เท่านั้น 12. เมื่อเราคับขันตกอับ ก็ต้องจำยอม น้อมกายรอคอยโอกาส ไม่ควรแข็งขืนจนหักป่น 13. ถ้าแม้แต่เหล้ายังหักห้ามไม่ได้ แล้วจะทำงานใหญ่ได้อย่างไร 14. ถ้าไม่เสี่ยง เป้าหมายก็เป็นเพียงแค่วิมานอันเลื่อนลอยเท่านั้น 15. คุณธรรมและความถูกต้อง เป็นสิ่งที่ข้ายึดถือมาตลอดชีวิต และจะไม่มีวันบิดพลิ้วเป็นอันขาด 16. พระจันทร์จะชมเมื่อไหร่ก็ได้ แต่คนเก่งแบบนี้ถ้าเสียไปจะไม่ได้คืนอีก 17. ต้นตอแห่งความวุ่นวาย ประการสำคัญคือ ใจคนที่ไม่รู้จักพอ 18. ปราชญ์รู้ได้โดยไม่ต้องเดินทาง เข้าใจโดยไม่ต้องเห็น สำเร็จโดยไม่กระทำ 19. เจ้าคือแก้วเจียระไนบางใส แม้นสายลมพัดผ่าน ข้าก็รู้สึกหวงแหน 20. ศึกยังไม่จบ โอกาสก็ยังมี เป็นยังไงกันบ้างคะ กับสุดยอดคำคมเล่าปี่ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ เพื่อเป็นข้อคิดคติเตือนใจ และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ